เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นเซตบัตรนะครับผมปืนที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นโมซินนั่นเองแต่แบบว่าแต่งเต็มหน่อยนะครับ
เติมเกม เลือกร้านจูมิโกะช็อป เติมเกมด้วยตัวเองได้ง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์จูมิโกะช็อป แค่เลือกเกม เลือกแพ็ค ก็พร้อมลุย จูมิโกะช็อป ร้านเติมเกมมือถือที่จดทะเบียนอย่างถูกต้อง รีวิวจากผู้ใช้งานจริงกว่า หนึ่งแสน คน บริการเติมเกมสุดคุ้ม ถูกใจสายเปย์ เติมเร็ว ไม่ต้องรอ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เริ่มเกมกับโมซิน และนี่เป็นการกลับมาเล่นของผมในรอบหลายเดือนกับ Arena Breakout Mobile นะครับ และในการเล่น sniper ของเราคือต้องหาจุดนะครับที่ได้เปรียบให้ได้มากที่สุดหรือจุดที่สูงที่สุดนั่นเองเพื่อที่จะมองเห็นศัตรูได้เป็นระยะวงกว้าง ใช่ครับ นี่คือจุดที่ผมจะดักศัตรูที่จะวิ่งมาทางจุดซื้อขายฝั่งนู้นนะครับผม ทางนู้นเนี่ยก็จะมีประมาณสองตี้นะครับทุกคน รอไปแค่แป๊บเดียวเองครับ ก็มีศัตรูเนี่ยวิ่งผ่านลำกล้องมัจจุราชไปครับ เหมือนผมได้กลิ่นของความกลัว sniper เบอร์หนึ่งของโลกใน Arena Breakout ในประเทศไทย นั่นก็คือผม ผมก็ไม่รอช้าที่จะรีบเข้าไปดูดศพของเขา แต่สิ่งที่ผมเจอในศพของเขาคือมีแค่โมซินและมินิสิบสี่นะครับ กระสุนด้านในก็จะเป็นกระสุน เอ วัน ผมเลือกที่จะเก็บมินิสิบสี่และถอดของแต่งโมซินมาไว้นะครับ เหมือนเดิมครับ หลังจากที่ผมได้สังหารไปหนึ่งคน ผมก็ได้กลิ่นแห่งความกลัว ความหวาดกลัวที่เจอ SUPERG ลอยเข้ามาในจมูกของผม ผมเลยเลือกปาระเบิดเช็คเข้าไปในจุดที่เปิดเซฟ เรามาขัดขวางเขาไม่ทัน เขาได้ทำการเปิดเซฟและปล้นทรัพย์สินในตู้เซฟนี้ไปทั้งหมดแล้ว แต่คุณจะหนียังไง คุณก็หนีทีมมัจจุราชไม่พ้น เขาจะขึ้นมาเล่นผมนะครับ แต่ผมเนี่ยดันเชิงเยอะ ขึ้นมาอยู่บนสะพานและเพื่อนเนี่ยวิ่งเติมกำลังเข้ามาพอดี นายยังต้องฝึกอีกเยอะ และในตานี้ผมแทบไม่เจอของดีหรือเซ็ตแพงอะไรเลยทุกคน ผมเลยตัดสินใจออกนะครับ เดี๋ยวไปดูใน raid ที่สองนะครับ ใน raid นี้เราออกไปแค่แสนนิดๆเอง และใน raid ที่สองเรามากับโมซินแต่งเต็มเหมือนเดิมนะครับ มันไม่สนว่าคุณจะต้องใช้ เอส เจ หรือ เอ เอ็กซ์ มันไม่สำคัญเลยครับว่าปืนที่เราใช้จะเป็นปืนอะไร มันสำคัญแค่ว่าใครอยู่หลังลำกล้องมากกว่าเท่านั้นเอง สัญชาตญาณของ sniper ทุกอย่างที่ปีนได้ทุกจุดที่ขึ้นไปได้สูงที่สุด นั่นคือจุดที่ทุกคนที่จะได้เปรียบศัตรูนั่นเอง ท่ามกลางฝน ผมได้ฟังเสียงศัตรูโดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศา ถึงแม้มันจะเสี่ยงอยู่ในจุดที่สูง แต่ความเสี่ยงมันจะทำให้เราพลิกชีวิต หลังจากที่ผมได้ซุ่มฟังเสียงศัตรูอยู่พักใหญ่ ผมได้มีการได้ยินเสียงปืนหรือจากการฟาร์ม airdrop มาทางจากทิศเหนือ หลังจากที่ผมหาเขาไม่เจอนะครับ และเขาก็มาหาผมถึงที่ นอกจากหูเราต้องดีแล้ว จมูกของเราก็คือสิ่งสำคัญเหมือนกัน ผมได้กลิ่นของความกระหายในความรวย แต่จุดจบที่ต้องแลกคือความตาย นี่แหละครับ อย่าหิวโหย อย่ากระหาย อย่าโลภมาก ผมได้รีบทำการเข้ามาเช็คครับ หวังว่าเขาจะเล่นเซตใหญ่ แต่ที่จริงแล้วเขาคือเซตกระจอกกระจอก แต่ยังดีทุกคนที่เขายังมีเสือชีต้ามาฝากผมนะครับ ขอบคุณที่เก็บมาให้ผม ผมเนี่ยเพิ่งมีผลประกอบการเพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน แต่พอหัน scope เข้ามาในที่ AirDrop AirDrop ถูกเปิดไปแล้ว แสดงว่ายังคงมีศัตรูอยู่ในบริเวณนี้ เหมือนเดิมครับ จมูกของผมเนี่ยมันไม่พลาด มันได้กลิ่นจากในโทรศัพท์ออกมานอกโทรศัพท์ กลิ่นของความกลัว ผมได้เดินฉายเดี่ยวด้วย sniper Mosin <laughs> sniper เบอร์หนึ่งของโลก ผมไม่ต้องจำเป็นจะต้องเอากระสุนมาร้อยนัดพันนัด ผมขอแค่นัดเดียว เข้าหัวแน่นอน และนี่ผมไม่ได้โม้นะครับ ผมคือ sniper เบอร์หนึ่งของ Arena Breakout แห่งประเทศไทย ผมไม่รอช้าในการที่จะรีบฟาร์มนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมีเพื่อนอีกหรือเปล่านะ แต่ว่านัดเดียวเขาจอดสันนิษฐานไว้ได้เลยว่าเขาอาจจะมาคนเดียวนะครับ หมอนี่พกของดีมาในกระเป๋าด้วยครับทุกคน นี่เลยครับก้อนขี้ <laughs> สองแสนนะครับ ครั้งแรกในการได้ก้อนขี้ก้อนนี้นะครับทุกคน เราก็ไม่รอช้าที่จะรีบฟาร์มของมีค่าให้ได้มากที่สุด ได้ทำการสับกระเป๋า แล้วก็เราจะรีบออกเลยทาง dog tag นั่นเองนะครับ ยังไม่ทันไรครับทุกคน มีคนเนี่ยจ้องจะมาเปิด AirDrop อีกนะครับ ผมได้ยินเสียงไกลๆนะครับ แล้วมันก็ไม่พลาดที่ผมจะเจอศัตรูนอนเก็บของอยู่ โง่เกิน โง่เกิน จุดแห่งความเสี่ยงใน Arena Breakout จุดเดียวเลยคือการเก็บ AirDrop นะครับ นี่คือบุคคลโลภนะครับ ที่มาเก็บของกลางไร่กลางนาโดยที่ไม่ดูหาเหวอะไรเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะอิ่มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปออกเลยนะครับ พวกอุปกรณ์ยาเนี่ยผมจะไม่เอานะ และที่สำคัญคือผมได้ไนท์มาด้วยอ่ะทุกคนมันไม่ใช่ไนท์มันมันคืออะไรเออได้ครั้งแรกนะ เม้นบอกหน่อยนะทุกคนมันจะเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนหมวกออกเหล็กอ่ะเออน่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปออกเลยนะครับ กระสุนเขาก็ใช้กระสุนกระจอกกระจอกเหมือนเดิมนะครับผม และในตานี้เนี่ยผมออกไปที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่คือการกลับมาเล่นของผม ผมฝากทุกคนกดติดตามไปด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า